สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรักษิณา สารแก่นค่ะ สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ สื่อการสอน Interactive E-learning Web App for Online Classroom ค่ะ เป็นชุดสื่อการสอนเรื่องลมฟ้าอากาศรอบตัวของเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ สาเหตุของแรงจูงใจนะคะ เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ นักเรียนจะต้องมีการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ เพราะฉะนั้นการปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูแล้วก็ผู้สอน แล้วก็ระหว่างนักเรียนกับนักเรียนนะคะ จึงลดลง จึงเป็นสาเหตุของแรงจูงใจในการเสาะหาแอปพลิเคชันเพื่อช่วยทำให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องลมฟ้าอากาศรอบตัว เพราะ เป็นวิธีที่นักเรียนเนี่ยเรียนรู้ด้วยตนเอง แล้วก็เรียนรู้จากเกมได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน สามารถจัดกิจกรรมให้เป็นแบบคิดเดียว คิดคู่ แล้วก็คิดกลุ่มได้ค่ะ ซึ่งในแอปพลิเคชันนะคะต่างๆที่ได้รวบรวมมานี้นะคะ เกิดจากการที่ ครูผู้สอนได้ทำการศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็เสาะหาวิธีการแล้วก็ปรับปรุงเกี่ยวกับแอปพลิเคชันเพื่อให้เข้ากับบทเรียนให้ได้มากที่สุดค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ในขั้น DIY ค่ะ ก็จะมีการนำเข้าสู่บทเรียนกับนักเรียนโดยใช้ Mentimeter นะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ย บอกถึงสิ่งที่เรียนแบบ รอบตัว แล้วก็ซึ่งแอปพลิเคชัน Mentimeter อะค่ะ สามารถทำในรูปแบบที่เป็น choice เลือกตอบค่ะ แล้วก็เป็นคำถามปลายเปิดให้นักเรียน นักเรียนจะเห็นผลการเรียน แล้วก็มีการ บอก Leaderboard ให้กับนักเรียนด้วยค่ะสำหรับแอปพลิเคชันนี้ ต่อไปค่ะในขั้น Action ในขั้น Action นะคะก็จะใช้หลายแอปพลิเคชันหน่อย ซึ่งก็จะใช้ส่วนใหญ่ก็คือจะใช้ Google Slide นะคะ Google Meet นะคะ เพื่อจัดการจัดกลุ่มให้นักเรียน ให้นักเรียนคิดเป็นกลุ่ม คิดเป็นคู่ ใช้ Canva ในการช่วยสอน และใช้ GoodNotes ในการช่วยเขียนค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อันนี้คือแอปพลิเคชัน Google Slide นะคะทำแล้วก็แชร์ให้นักเรียนเป็นห้องค่ะ นักเรียนก็จะทำงานกลุ่มในห้อง และสามารถมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน ใน Google Meet ถูกจัดให้ค่ะ แล้วก็มี การทำงานกลุ่ม แล้วก็วิเคราะห์ร่วมกันเป็นกลุ่มค่ะ อันนี้มาจาก Canva นะคะ ซึ่ง Canva นะคะก็จะมีความน่าสนใจมากขึ้น เนื่องจาก Canva ก็จะมีแบบสีสันลูกเล่นมากมาย การกลิ้งไปกลิ้งมา มีตัวการ์ตูนที่น่าสนใจค่ะ เด็กๆก็จะให้ความสนใจในแอปพลิเคชันนี้ แล้วก็ครูยังประยุกต์แอปพลิเคชันนี้ให้นักเรียนตอบคำถาม แล้วก็ สรุปความรู้ส่งครูด้วยค่ะ ต่อไปนะคะขั้น reflection นะคะก็จะใช้แอปพลิเคชัน Pear Deck นะคะซึ่งจะใช้ร่วมกับ Google Slide นะคะ Pear Deck สามารถ add on เป็นอุปกรณ์เสริมค่ะเข้าไปใน Google Slide ได้เลยนะคะแล้วเราสามารถใช้งานง่ายเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะว่า Pear Deck มันสามารถทำอะไรได้บ้าง และก็ Padlet ค่ะเป็นกระดานระดมความคิดเพื่อให้นักเรียนสามารถ reflection สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของการใช้ Pear Deck
เกี่ยวกับเรื่องลมฟ้าอากาศรอบตัวของเราเนาะวาดภาพสิ่งที่เรียนรู้ในเรื่องลมฟ้าอากาศ อันนี้ขอดู show response หน่อย <laughs> วาดมาเลยเรียนรู้อะไรไปนะก็จะมีวาดมาลักษณะต่างๆแล้วแต่วาดได้ง่ายเลยก็ได้นะคะตอนโอเคก็เรียนเนาะก็คืออันนี้ก็คือเป็นอะไรเนี่ยใครอธิบายให้ครูอีฟได้บ้างที่เป็นโลกๆกันหมายความว่ายังไง อธิบายให้ครูฟังหน่อย
ชั้นบรรยากาศครับ
ชั้นบรรยากาศโอเคอะไรอีกครับชั้นบรรยากาศ หมุนหมุนนะหมุนหมุนนี่คืออะไรหมุนหมายความว่ายังไง
ฮูลาฮูปแน่เลยครับ
น่าจะเป็นฮูลาฮูปพายุนะเป็นพายุหมุน โอเคลองไปดูข้อต่อไปนะอากาศร้อนทำให้ความกดอากาศต่ำใช่หรือไม่ดูลองดูที่ show response อ้าวยังมีคนตอบได้ true และ false ใครสามารถบอกครูอีฟได้บ้างว่ามัน true หรือ false อ่ะเริ่มเปลี่ยนสีอากาศร้อนทำให้ความกดอากาศต่ำใช่หรือไม่ค่ะว่าไง
ใช่ครับ
ใช่นะคะทำไมถึงความกดอากาศต่ำคะเพราะอะไร
เคลื่อนที่ได้เร็วครับ
ถูกต้องค่ะเพราะอากาศมันเคลื่อนที่เร็วนะคะมันก็ไปดันอากาศที่มันอยู่รอบๆเนี่ยให้มันลดลงนะคะพอความหนาแน่นลดลงก็ทำให้ความกดอากาศของอากาศเนี่ยลดลงไปนั่นเองดูตอนนี้ ประทับใจในการเปลี่ยนสี
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของ Pear Deck เนาะ Pear Deck สามารถเมื่อกี้มีตัวอย่างในการ วาดภาพตอบนะคะ หรือว่าจะให้นักเรียนเขียนเป็นกราฟแบบนี้ก็ได้ หรือจะให้วงกลมในรูปภาพต่างๆนะคะ หรือว่าเป็น choice ตอบได้นะคะ นักเรียนจะตอบคำถามโดยที่กล้าตอบสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะคะ เพราะว่า ไม่ได้แสดงตัวตนว่านักเรียนเป็นใครนะคะ นักเรียนก็จะกล้าตอบเรา เช็คความรู้ในห้องเรียนโดยรวมว่าเด็กเป็นยังไงบ้างนะคะแอปพลิเคชันนี้นะคะสามารถระบุตัวตนได้นะคะ ถ้าคุณครูได้ add on เข้าไปให้นักเรียนบอกว่าควรระบุตัวตนเนี้ยค่ะ สามารถทำได้นะคะ แต่ในครั้งนี้ครู อีฟก็คือจะให้เด็กเนี่ย ไม่ให้ระบุตัวตนนะคะ เพราะว่าเด็กจะได้กล้าตอบกล้าแสดงออกกล้าแสดงความคิดเห็นมากขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะต่อไปค่ะใน reflection นะคะอีกอันหนึ่งก็คือจะมีการสรุปความรู้แล้วก็ช่วยในการตอบคำถามนะคะ โดยใช้ Padlet ค่ะ เป็นกระดานระดมความคิดนะคะ ให้เด็กช่วยกันในการตอบชอบความคิดเห็นของใครใส่เลขที่ลงไปนะคะ แล้วก็กดหัวใจให้กับเพื่อนๆได้นะคะ ตรงนี้เนาะสามารถให้ใจกันได้นะคะ สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนนะคะ นักเรียนเกิดความสนุกสนาน แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกับเพื่อนในชั้นเรียนนะคะและระหว่างครูและนักเรียนและนักเรียนกับนักเรียนนะคะ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย แล้วก็เห็นผลได้ทันที นักเรียนไม่เกิดความอึดอัด เพราะว่าไม่ได้มีการวัดผลคะแนน แล้วก็กล้าคิดกล้าตอบมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ